รื่องปากมาเยอะมาก ไม่รู้ไปฉีดกันที่ไหน เพราะว่าใน inbox ส่วนใหญ่หมอจะไม่ค่อยถามว่าฉีดมาจากที่ไหน นอกจากมาเจอตัวกันหมอจะถามตัวต่อตัวว่าฉีดมาจากที่ไหน เหตุผลที่หมอต้องถามฉีดมาจากที่ไหน เพราะว่าหมอ screening ก่อนว่าเป็นของจริงหรือเปล่า เป็นคลินิกที่หมอมีความส่วนตัว หมอมีความสงสัยว่าเขาใช้ของปลอมหรือของหิ้วเนี่ย หมอก็ต้องระวังตัวแล้วเฮ้ยเราต้องแก้เคสที่มันเป็นของปลอมนะ แต่ถ้าคนไข้บอกมาตรงๆ มาฉีดจากหมอกระเป๋ามาค่ะ อย่างนั้นอย่างนี้เออโอเค ข้อมูลแน่นอน เพราะอย่างที่บอกหมอเคยไลฟ์ไปแล้วแล้วก็ดราม่าไปแล้วไอ้เรื่องที่แบบหมอออกมาพูดว่าเฮ้ยคลินิกจริงมันก็ใช้ของหิ้วของปลอมด้วยด้วยเรื่องที่แบบจะต้องลดราคาอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องจริง อาจจะแบบมาด่าหมอก็ได้ที่แบบเฮ้ยทำไมมาแบบพูดจาแบบนี้ทำไมแบบออกมาพูดว่าคลินิกจริงใช้ของหิ้ว แต่ไปดูในคอมเมนต์ได้เลยว่ามีคนโดนจริง ๆ ก็มีคนออกมายืนยันว่าสิ่งที่หมอพูดเป็นเรื่องจริง ถ้าหมอไม่แน่ใจหมอจะไม่พูดนะ แต่ว่าหมอก็ไม่ได้มานั่งระบุนะว่าคลินิกไหนใช้ของหิ้วของปลอม เคสฟิลเลอร์ปากปรึกษาที่ว่าหมอคะรู้สึกว่ามันเป็นก้อน หมอก็จะถามไปว่าแล้วฉีดฟิลเลอร์ปากเนี่ยใช้ยี่ห้ออะไรเขาก็จะบอกยี่ห้อกลับมา ต้องถามคำถามที่สองกลับไปว่า แล้วก่อนฉีดไม่ทราบเหรอคะว่าตัวนี้มันเป็นตัวแข็งเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้น ถ้าตัวเราเองเป็นคนเลือกประเภทของฟิลเลอร์แล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นใช่ไหมเรารู้อยู่ว่ายี่ห้อนี้มันแข็ง หมอถึงบอกว่าก่อนไปฉีดควรจะศึกษายี่ห้อแล้วก็ชนิดของฟิลเลอร์ใช่ไหมเพราะเรามีสิทธิ์เลือกเงินเรา เรารู้ว่าที่นี่อ้าวที่นี่ใช้ตัวแข็งฉีดปาก มันไม่น่าจะโอเคสำหรับเรา เราไม่ชอบ feel แข็งเราก็อย่าไปฉีด แล้วก็จะมีคำถามเยอะมากเลยเข้ามาถามหมอว่า ยี่ห้อนี้ฉีดปากได้ไหมคะ หมอย้ำเสมอไม่ว่าจะยี่ห้ออะไร เราไม่ควรเอาตัวแข็งไปฉีดปากถูกไหม แต่ก็จะมีคนที่ชอบ feel แข็งแข็งถึงบอกว่าฟิลเลอร์ปากเนี่ยเป็นความชอบส่วนตัว ถ้าคนที่จะชอบแข็งก็ใช้ตัวแข็งฉีดไปเลย แต่คนที่ไม่ชอบตัวแข็งแต่ดันไปเลือกฟิลเลอร์ตัวแข็งแล้วกลับมาแบบหลังฉีดมาแบบทำไมมันแข็ง อันนี้ไม่ควรเกิดขึ้นนะ มีบางเคสที่แบบว่า ฉีดไม่สวยจริง ๆ มันดูทรงประหลาดจริง ๆ แล้วอย่างวันที่สามอะไรเงี้ยมันดูบวมผิดปกติ หมอก็จะพูดเหมือนเดิมว่ารอดูเจ็ดวันไม่ได้อย่างที่เราต้องการเนี่ยให้กลับไปเจอคนที่ฉีดให้เราก่อน เพราะบางทีอะไรเขาอาจจะสลายให้เราฟรี